ทางด้านของคณะรัฐมนตรีครับเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนช่วง low season ครับงบกลาง สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบและอนุมัติงบประมาณจำนวนกว่า สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนหรือ Quick Win สอง โครงการครับโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการเดินทางท่องเที่ยวและยกระดับการท่องเที่ยวของประเทศไทยตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของนายกรัฐมนตรีและนโยบาย Ignite Tourism Thailand ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโครงการที่ได้รับการอนุมัติได้แก่การทำตลาดการท่องเที่ยวแพลตฟอร์มออนไลน์และการจัดกิจกรรมมหกรรมเสน่ห์ไทยโดยมีวงเงินรวม หกร้อยห้า ล้านบาทซึ่งรวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมใน ห้า ภูมิภาคเช่นงานมหกรรมเสน่ห์ไทย at เชียงใหม่และเทศกาลดนตรีชลบุรี International Music Festival ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อดำเนินโครงการทั้งหมดตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนซึ่งคาดการณ์ว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากกว่า สามแสนห้าหมื่น คนและมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรม สองแสนห้าหมื่น คนในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ